ครับผม
เป็นไงบ้างครับสำหรับการบวงสรวงในวันนี้ครับพี่แม็ก
เป็นงานบวงสรวงที่ไม่มีความร้อนเลย สบายกันชุ่มช่ำใช่ครับผม
เย็นฉ่ำ
ชอบนะจริงๆผมผมชอบบวงสรวงแล้วฝนตกนะ
เลิกดีถือเป็นเลิกดี
เออ ถือว่าเลิกดีชุ่มฉ่ำเพราะว่าเรื่องของเราเกี่ยวกับเรื่องมักกะลีที่รักครับผมอ่า
อ่าถือเป็นเรื่องงามยามดี
ใช่ครับผม
แล้วเป็นครับสำหรับบทพระเอกที่ได้ลองเล่นแล้วหรือว่าได้อ่านบทละคร่แล้วหรือยังครับ
เอ อโอ้โหเรื่องนี้ผมผมยอมรับว่าผมผมทุ่มเทมากนะ เพราะว่าเพราะเรื่องนี้มัน เป็นตัวแก้ปัญหาในเรื่องอะแล้วมันคือต้อง improvise เยอะมากครับผม เพราะฉะนั้นคือว่าเพราะตัวนางเอกเนี่ยเขาจะเริ่มต้นจากเหมือนเด็กที่พูดไม่ได้เลย พูดไม่ได้แบบอ่าอ่าเออเออเออแค่เนี้ยเขาเขาเล่นแค่อย่างเงี้ยดูจากเราว่าเราสอนยังไง เราเหมือนเป็นคนที่เริ่มสอนเขาจนเขาเริ่มพูดได้ แล้วก็แล้วก็จนสุดท้ายเนี่ยแบบเหมือนเหมือนสื่อสารกันได้แล้วรักกันอะไรเงี้ยครับผมใช่
character เป็นไงบ้างครับผมตัว character เลย
ผมเป็นด็อกเตอร์ด้านดาราศาสตร์ เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคือเราเป็น
เฮ้ย
part ที่เป็นมนุษย์เหตุผลเนี่ยทุกอย่างคือเหตุและผลทำไมทำอย่างนี้ไม่ได้สิผู้หญิงกับผู้ชายไม่ควรเข้าใกล้กันนะมันผิด แต่จริงๆแล้วข้างในความรู้สึกเรามันมันล้นมากมันเยอะมากพออยู่ใกล้เขาอะไรเงี้ยครับมันก็คือเหมือนต้องแสดงออกโดยการที่แบบว่าดุ บ่น อย่ามาทำอย่างนี้นะแต่คือจริงๆข้างในคือแบบใจเต้นตุ๊บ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 ตลอดเลยเวลาที่แบบว่าเหมือนเขาเผลอมาใกล้เราอะไรเงี้ยเพราะเขาจะเข้ามาแบบแบ๊วแบ๊วแบบแทนแทนอะไรเลยใช่ใช่เพราะแววตานั้นคือเป็นแววตาที่ทำมันทำให้เราแพ้เลยอะไรเงี้ยครับในในเรื่องครับผม
innocent งี้ แตกต่างจากตัวจริงไหมตัว character ในละครนะ
ฮะ
แตกต่างจากตัวจริงไหมหรือว่ามันเหมือนกัน
ใช่เพราะเพราะตัวจริงไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ครับผมก็ก็แต่คือผมพยายามไปทำ case study ไปไปพวก observe แบบว่าอย่างอาจารย์มหาลัยที่สอนอยู่เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็คือไปดูเทคนิคการสอน ดูบุคลิก ดูวิธีการพูดของเขาจังหวะจะโคนอย่างเงี้ยครับผมก็เอามาปรับใช้กับ character ของตัวละครด้วยครับเพราะพอดีโชคดีน้องน้องสาวเป็นด็อกเตอร์เหมือนกันอะไรเงี้ยครับในเรื่อง
อ๋อมีคนใกล้ตัว
ได้ใช่ในชีวิตจริงใช่ครับ
ได้เล่นกับนางเอกใหม่น้องหลิงหลิงเป็นยังไงบ้างครับผมมีอะไรแนะนำ
ดีผมว่าดีขึ้นเรื่อยๆนะดีขึ้นเรื่อยๆผมว่า สนุกและเหมือน เราเป็นตัวละครที่ที่เริ่มจะรักกันมากขึ้นเรื่อยๆครับผม ซึ่งซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีพอเราเข้า part แล้วเราเป็นตัวละครจริงแล้วคือมันมันอินด้วยกันทั้งคู่ผมว่าผมผมเลยรู้สึกว่า ตื่นเต้นที่อยากจะเข้าฉากด้วยกันอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เห็นว่าในละครนี่ก็คือมีการถอดเสื้อผ้าโชว์อะไรด้วยไหม
เออมันจะมันจะมันจะมีเรื่องแนว erotic เยอะเยอะเหมือนกันใช่ครับแต่คือเราบิดมาในใน
วับวิวนิดหน่อย
way ที่มันน่ารักนะ
อืม
ออกมาแล้วดูน่ารัก ดูดูซาบซึ้งดูอะไรอย่างงี้มากกว่าครับผม
อ่าแล้วอย่างนี้อ่ะถอดเราถอดเยอะเนี่ยแฟนของเรามีหึงหวงบ้างไหมแบบว่าหวงแบบว่าเฮ้ยทำไม
ไม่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 รู้
ไม่รู้รอดูรอดูในละคร
<laughs> ไม่หรอกก็ก็ก็คือมันก็คือส่วนหนึ่งในงานเนาะก็ ก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแปลกผมผมก็ไม่ได้ถอดเสื้อเรื่องนี้เรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นก็ก็คงเป็นอะไรที่ เข้าใจกันอยู่แล้วทุกทั้งทั้งสองฝ่ายอะไรเงี้ยครับผม
กับแฟนนี่คือได้หนึ่งหนึ่งปีแล้วหรือยังครับหรือว่า
ปีปีกว่านิดๆครับผมปีกว่านิดๆ
ปีกว่า เห็นว่าวันวาเลนไทน์เนี่ยมอบช่อดอกกุหลาบให้ใช่ไหมฮะ
อันนี้นึงก็ต้องมีนิดนึงครับผมแล้ว
มีอย่างอื่นนอกจากดอกกุหลาบไหมฮะ
มีแมวครับผมแมว
เอาเรื่องน้องแมวใช่ไหมฮะชื่ออะไรเอ่ย
ใช่แมวชื่อชื่อน้องวาเลนครับผม
อืม
ก็ก็คิดว่าให้ไปแล้วก็เหมือนกับว่าผมก็ดีดีกับเขาแหละเผื่อว่าเขาอยากจะต่อยอดทำฟาร์มแมวหรืออะไรเพราะเขาก็เป็นแมวที่พันธุ์ดีเหมือนกันอะไรเงี้ยครับผม
เป็นทาสแมวหรือเปล่าฮะตัว
ใช่ ผมเริ่มเป็นแล้ว
เริ่มเป็นแล้วใช่ไหมฮะ
เริ่มเป็นแล้วจริงๆเริ่มอินอะไรเงี้ยเออ
โอเค โอเคครับอย่างไรช่วงสุดท้ายแล้วครับไม่ทราบว่าฝากผลงานหน่อยครับนอกจากละครเรื่องมักกะลีที่รักแล้วเนี่ยมีอะไรอีกอัปเดต
ครับผม ครับ ครับผมก็ครับนอกจากละครเรื่องมักกะลีที่รักที่ผมกำลังถ่ายทำอยู่นะครับผมก็จะมีมีละครอีกประมาณ สองสาม เรื่องเลยที่ทยอย on ในเดือนสี่เดือนหกเดือนแปดรอดูเลยแล้วกันนะครับผมก็เดือนสี่นี้คือ on air ไปแล้วตอนแรกคืออุบัติร้ายอุบัติรัก ทุกคนจะได้เห็นผมใน way ที่แบบว่า dark มากอะ dark มากพลิกบทบาทเลยเป็นบทที่ซับซ้อนมากครับผมก็ต้องต้องต้องรอดูจริงๆเรื่องนี้ผมรับเล่นเพราะว่าได้เจอกับผู้กำกับอย่างพี่บุ๋มพี่บุ๋มรัญญาเลย
พี่บุญรัญญา
ซึ่งซึ่งคืออยากทำงานกับแกเลยเลยเลยรับบทนี้ครับผม ก็ต้องต้องฝากฝากติดตามแล้วกันครับเรียกได้ว่าเป็นบทที่ทำงานหนักมากๆอีกอีกเรื่องหนึ่งเลยครับผมแล้วก็ซิงเกิลผมกำลังจะมีซิงเกิลใหม่ด้วยครับก็ก็ฝากติดตามแล้วกันกำลังอยู่ในขั้นทำเพลงกันอยู่แต่งเนื้ออยู่ครับผม
ขอบคุณมากนะครับพี่แม็ก
ครับ ขอบคุณครับครับผม
หรือคน